พอกันขอโทษด้วยนะครับ คนที่อยู่ใน live stream นะ มาอัดคลิปดีกว่านะครับผมไม่ไหว เออ แว่นมานะ ตอนนี้ขาดหมวกอันเดียวนะครับ เหี้ยหมวกมันหายากจังวะ ตอนนี้คนเขาก็น่าจะหาหมวกกันอยู่นะ อืม TKO ยี่สิบเอ็ดนะครับผมได้เครื่องรางอีเวนต์ ยี่สิบเอ็ดใครวะ
โจ
มันไม่ได้เป็นที่เน็ตแล้วว่ะกูว่าน่าจะเป็นที่ <laughs> น่าจะเป็นที่โปรแกรมเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้เปลี่ยนดีกว่า ไอ้เหี้ยทำไมมันเต็มไวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอัปเกรดก่อน เกรดทิ้ง คือจี้เครื่องรางมันเยอะมากนะตอนนี้ อัปเกรดทิ้งนะครับผม สักครู่ ตืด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 โอเค ขาดหมวกใบเดียวเท่านั้น เฮ้ย มันไม่ออกเลยว่ะ แนนปิดไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ปิดเลยอะ กูยังไม่ปิดเลย อื้อหือ ไอ้เชี่ยมันไม่มาจริงๆว่ะ แว่นตา อัปเกรดแว่นไว้ก่อน ขาดหมวกอันเดียวครับผม ตอนนี้ ซึ่งแม่งออกยากชิบหาย ไอ้เหี้ยแว่นตามาอีกแล้ว แว่นตารวมมันก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไง อีเวนต์หน้าก็น่าจะเป็นเทพีสงกรานต์มาแหละนะ ยังไม่ต้องหวังตัวอื่นก่อนนะครับผม มันเป็นเทศกาลก็น่าจะเป็นเทพีสงกรานต์นะฮะ ไม่รู้จะเอานักบิดป่องแป้งมารีเมคใหม่หรือเปล่า โหได้แต่หมวกเหี้ยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยหมวกไปไหน แว่นตาเอามาทำไม แว่น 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 เอาแว่นมาทำไมนักหนา โอ้ตีกับเต็มไวเกิน อืม อะไรอัพดีเนาะ แสงอัพนะครับ แสงมันใช้เรื่อยๆ ก็ต้องอัพไว้เรื่อยๆ ไอ้เหี้ยแว่นมาอีกแล้ว โอ้
มาเท่าไหร่ละ
สามพันแล้วอ่ะ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี แว่นอันเดียวครับผม ไอ้หมวกอันเดียวหาไม่เจอตอนนี้
หมวกมาตั้งแต่ร้อยที่เท่าไหร่
มันมาอันแรกมาอยู่ประมาณห้าร้อยแรกอะมั้ง
เขาติดเลยพัน เขานอนแล้วนะ
จ้า โอ้โห หมวกสปีด
คนเป็นเบ็ดก็นอนหลับอย่างนี้
จ้า
เดี๋ยวตื่นมาจะเดี๋ยวเย็นก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ยแว่นมาสองอันเลย
อืมกูมาสามนู่น
เจียดเป็นหมวกมาให้กูสักอันได้ไหม เอ้ย ปิดเลย ปิดแล้ว
ไม่ได้
ขอโทษ โดนไปสามพัน เย็ดเป็ดแม่ง อัดไว้ปะเนี่ย อัด <laughs> นึกว่าไม่อัด มา โอ้โห แล้วดูดิ แล้วแพ็กการ์ดที่เตรียมไว้ล่ะครับผม เฮียนึกว่าตัวละครจะมาไง ดูก่อน นี่มันยัง นี่ ไอ้นี่ยังไม่มาเลยนะ ประกาศกิจกรรมยังไม่มาเลยเนี่ย โอ้โห เพิ่มโอกาสเพชร มีโดรนไหม ถ้ามีโดรนจะซื้อ ไม่มีนะครับ เออ เดี๋ยวไปดู อ่า เดี๋ยวขออัพก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ขอหมวกฟาโรมาแบบ ไม่ไปเอาฟาโรดิ เอาอะไรก็ได้ เอานินจาก็ได้ เอามาทำไมวะ ไม่เอามาไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนนี้ เอาอะไรก็เอามา โอเค หมวกสปีดนะฮะ มาแล้วนะครับผม หมวกสงกรานต์ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่ารวมเป็น S บวกในอีเวนต์เนี่ยมันได้อะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปอ่าน skill ก่อนนะครับ ไปดูกันที่ อ่ะ ประกาศกิจกรรมมายัง อ่ะ มาแล้วนะครับผม ก็ skill แรกนะครับผมก็จะเป็นคุมเต๋านะครับ คุมเต๋า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีคำเตือน victory นะครับของฝ่ายตรงข้าม ก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะจบ vic เนี่ย ก็คือมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กักขังฝ่ายตรงข้ามและยกเลิกเต๋าสองครั้ง ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็น skill ใหม่หรือเปล่า นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาหมวกฤดูร้อนกับแว่นตาฤดูร้อนเนี่ยไปแลกเป็นแสงพิเศษนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ทอยเต๋าเบิ้ลสามสิบนะครับ ผมออกเกาะแปดสิบห้า แล้วก็ตัดการ์ดเจ็ดสิบนะ ส่วนถ้าเกิดว่า อ่าเราอยากจะได้หมวกอย่างอื่นนะครับผมเราก็เอาวัตถุดิบเนี่ยเอาไปบวกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เอาไปรวมกันนะครับ ก็จะมีโอกาสได้หมวกนินจาหมวกมังกรหมวกฟาโรห์นะครับ แล้วก็หมวกเฮอร์มิตอ่ะที่เหลือก็เป็นหมวกแง้นๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นอีเวนต์เดิมๆนะครับ แล้วก็มีตัวตัวละครมาใหม่นะครับผมน่าจะเป็นตัวเชอร์ล็อกหรือเปล่านะครับ ยังยังไม่เห็นชื่อเหมือนกัน ยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ จะเป็นตัว อ่า เป็นตัวหมาของเชอร์ล็อก ไอหมาของวัตสันนะฮะ น่าจะชื่อเชอร์ล็อกอะแหละ ใช่ไหม อ่า เชอร์ล็อกยอดนักสืบนะครับ เดี๋ยวไปดู skill ก่อนนะ skill แรกก็คือเมื่ออยู่บน landmark เนี่ย มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดักจับฝ่ายศัตรูก็จะเป็น อ่ารถตำรวจนะครับ เป็นรถตำรวจเนาะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกอย่าง landmark เนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กักขัง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลายการนางฟ้าด้วยนะครับ ก็เป็นยืนดักเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เอาหมามาเล่นจะจะ จะเก่งไหมวะเนี่ย โอเค พอเล่นได้อยู่แหละ มา ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอโทษ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่เอ่อ ไลฟ์ live stream มันกากนะครับผมเดี๋ยวจะหาโปรแกรมเปลี่ยนใหม่นะ ตอนนี้ก็เน็ตเร็วแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะที่ว่ามันหลุดบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเป็นที่อะไรตอนนี้เน็ตก็คือใช้ใช้เน็ตร้อยเมกแล้วนะครับ เออไม่รู้มันเป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับ โอเคยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บโอ้ได้ตัดด้วย รักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บบาย